สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวไฟฉายคาดหัวครับ ของยี่ห้อ NatureHike ครับ นี่ครับ ไฟฉายคาดหัวครับ ตัวนี้ให้ความสว่างอยู่ที่ 280 Lumen นะครับ ก็คือมันจะมีแบตอยู่ที่ 1,200 มิลลิแอมป์ นี่ครับ ไฟจะมีอยู่ เขาเรียกอะไร มีหลอดอยู่3หลอด 3 จุด นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น NH18T004-E นะครับ ตัวนี้ถือว่าสว่างมาก ตัวนี้กันน้ำได้ IPX4 เนี่ยครับ เราไปดูภายในกล่องกันเลยดีกว่า ไปดูงานจริง นี่ครับ เปิดออกมาก็จะมี วารันตี ประกัน QC แล้วก็คู่มือ นี่ครับตัวไฟฉาย แล้วก็ในกล่องดำ ก็จะมี ถุงสำหรับใส่ สายคาดหัว สายรัดข้อมือ แล้วก็ USB ตัวนี้จะเป็นไมโคร USB ครับ นี่ครับ แล้วก็เป็น USB Type A ประมาณนี้ สายคาดก็ นี่ครับ สายคาดปรับได้ นี่ครับ เป็นสีขาวสีดำ ก็ปรับขนาดเอาตามลักษณะของหัวคนนะ แล้วก็ตัวนี้นี่ครับ ปรับ เรียกอะไรองศาในการก้มเงยครับของตัวไฟฉายได้ ด้านใน เปิดเพื่อจะดูว่าที่ชาร์จเป็นไงนี่ครับ มันมีซีลกันน้ำอยู่รอบๆนี้ครับ กันน้ำได้ ตัวนี้มองไปนี่เห็นแบตเลยนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ เป็นที่ชาร์จ เป็นไมโคร USB เห็นเนาะไมโคร USB ครับ ปิดไป นี่ครับ ตัวนี้กันน้ำได้อยู่ แล้วก็นี่ครับตัวหลอด ตัวหลอดก็จะมี หน้าตัวกลางนี่1ตัว แล้วก็มีตรงนี้ อีก1ดวงอะไรอีกคู่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกคู่หนึ่ง ก็คือมีหลอดอยู่ที่มีหลอดอยู่3 step step กลาง step ข้างแล้วก็ step ข้างล่าง นี่ครับด้านหน้า ของตัวไฟฉาย นี่ครับปุ่มก็จะมีอยู่2ปุ่มครับ ตัวนี้ เป็นไฟสีนี่ครับสีแดงอยู่นี่ อันนี้เป็นกดอีกทีคือกระพริบ กดทีคือปิด กดหนึ่งครั้งเพื่อเปิดนี่ครับมันจะค้างไว้ กดหนึ่งครั้งคือกระพริบ กดหนึ่งครั้งเพื่อปิด เรามาดูไฟด้านบนกันบ้างครับนี่ตัวปุ่มนี้นะครับ ปึ๊บนี่ครับอันนี้คือไฟตัวกลางหลอดกลาง ตัวนี้จะสว่าง ถามว่าสว่างมากไหมก็ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะนี่ตัวนี้สว่างสุด ก็คือกดหนึ่งครั้งครับจะเป็นตรงกลางสว่างที่สุดละตรงกลางนะ แล้วก็กดหนึ่งครั้งมันจะเบาลงก็คือ แสงสว่างมันจะเบาลงกดอีกหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะเป็นไฟกระพริบละ SOS กดอีกหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะเป็นไฟด้านข้างละ เนี่ยครับ ด้านข้างจะติดอันนี้คือสว่างสุด อันนี้คือเบา อันนี้คือปิดแค่นั้นเองกดหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดเนี่ยครับ ตามนั้นเลย ก็ประมาณนี้ ตัวไฟฉายก็ถือว่าสวยอยู่ นี่ครับ สายวิธีการใส่สายก็ไม่ได้ยากอะไร ก็แค่เอาสายนี้ไป นี่ครับ ถ้าจะให้ง่ายก็นี่เลยครับ กดปึ๊บแล้วดึง มาดี นี่ครับ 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 สายก็จะมาแล้ว เอาด้านไหนออก ก็ได้จริงๆ คือผมจะเอาสีขาวออกนี่ครับประมาณนี้ เราก็จะคาดหัวได้แล้ว แล้วเราก็ปรับออก แต่จะให้ดีเอาสีดำออกก็ได้ สีดำออกมันจะดีกว่า วิธีการถอดก็เหมือนกันนี่ครับ นี่แค่นั้นเอง เก็บใส่ถุงได้ ถุงก็จะเป็นถุงตะข่ายเนาะ ของยี่ห้อ NatureHike เขียนไว้เลยนี่ครับ โอเคครับ จริงๆตัวนี้ถามว่า น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักอยู่ที่66กรัม ไม่หนักมากครับ พกง่ายๆเลย แล้วก็ จริงๆตัวหลอดเนี้ยจะอยู่ที่280 Lumen ตัวนี้ ตัวหลอดเดียวนะ280 Lumen ถ้าเปิดคู่นี้ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ ต้องบอกว่าตัวหลอดกลางอ่ะ100หลอดพุ่งเนี่ยสปอตไลท์เนี่ย100 Lumen หลอดข้าง280จริงๆแล้วผมมองว่าหลอดข้าง น่าจะได้280หลอดกลาง ได้100แต่ในตัวเนี้ยเขียนไว้เลยว่า ถ้าเปิดอ๋อนี่ครับ ถ้าเป็นสปอตไลท์ flashlight อ๋อเข้าใจแล้ว ถ้าเราเปิดเป็น floodlight อยู่ที่ 6,500 ถึง 7,000K แล้วก็ถ้าเป็นสปอตไลท์ ก็อยู่ที่ 7,000 ถึง 7,500K ก็ ถ้าเทียบเป็น Lumen ก็คือนี่ครับ floodlight อยู่ที่100 Lumen ถ้าเป็นสปอตไลท์อยู่ที่280 Lumen ประมาณนี้เห็นว่าเอ่ยนี่ครับ เห็นเนาะ ครับ โอเค คร่าวๆแต่ดูงานแล้วก็ถือว่าโอเคนะ พลาสติกก็ไม่ถือว่ากองแก๊ง แต่รุ่นนี้จะ ทำเป็นโคมไฟไม่ได้นะ จะมีรุ่นก่อนหน้านี้ทำเป็นโคมไฟห้อยในเต็นท์ได้อยู่ โอเค ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ